ได้ครับเป็นเสาไม้ แบบธรรมชาติไม่มีการถากหรือไม่มีการแต่งกิ่ง ไม่มีการ ทนุถนอมแกะเปลือกอย่างเดียวพี่น้องไปเบิ่งเอาเสาสามสิบหกต้นเนื้อที่หกร้อยยี่สิบหกตารางเมตร ใส่กระเบื้องมุ้งไปแล้วนะครับแต่ยังขาดทุนทรัพย์อยู่ หมดกระเบื้องไปทั้งสิ้นนะครับ เจ็ดพันเจ็ดร้อย แผ่น แต่ยังขาดทุนทรัพย์อยู่ครับท่านพระพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระกสร้างกระเบื้องมาอยู่ อ่าครับเรียนเชิญได้นะครับทางด้านกองหน่วยการเฮาเด้อ เงินทุกบาททองที่เราไปร่วมทำบุญสอยดาวก็หรือว่าร่วมทำบุญ ก่อสร้างศาลาการเปรียญหลังใหม่คือกัน หลังจากพี่น้องได้รางวัลใหญ่หรือว่ารางวัลชมเชยไป กลับบ้านอาบเนื้อแต่งตัวปาแป้งแต่งเนื้อแต่งตัวสวยๆงามๆครับค่ำคืนนี้เยี่ยมชมคอนเสิร์ตลูกทุ่งลำเพลินสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง ขณะนี้ครับกำลังไลฟ์สดครับบ่าวนพพลผ้าเลาะ บ่าวนพพลผ้าเลาะ กำลังถ่ายทำวิดีทัศน์กันอยู่นะครับไลฟ์สด กันไป ทั่วโลก ครับในการงานในการที่เรามาร่วมทำบุญ รอคอยกันมาเรียมปีเรียมเดือนในการก่อในการ ติดต่อทั้งบ่าวนพพล ที่ได้มาร่วม เยี่ยมชมหรือว่าถ่ายทำ สารคดีดีๆครับบ่าวนพพลพาเลาะ เคยเป็นดีเจน้ำกันเฮ็ดงานร่วมกันทั้งร้อยหนึ่ง ที่เพียงร้อยหนึ่งพี่มิกเฮิร์ตทางเพื่อเอาเขตตำบลตาลกวนเฮา
ครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักและฮักแพงสู่หม่องสู่บอนนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับอาวพลพาเลาะนะครับได้มา ถ่ายทำหรือว่ามาเยี่ยมนะครับบุญ บ้านตาลโกน
นะครับมาให้ประสบพระพรพิธีกรยังอ่านเล่น
ตำบลตาลโกนอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับ
มีสติท่องจำจำมาผล
ซึ่งขณะนี้นะครับ
คุณซื้อไว้จับจองเป็นของคนจะได้คนรอประการใด
ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับก็คือบรรยากาศนะครับรอ
ทำคำกรให้พระสงฆ์ท่านเป็นผู้
สอยดาวการกุศล นะครับที่วัดโพชัยเจริญบ้านตาลโกน
ช่วยดึงดูดจิตใจให้หลงไหล โฆษกใช้คำกรอ่อนละไม
ตำบลตาลโกนอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับผม
ให้จิตใจผู้ฟังสนใจงาน ขออวยพรเป็นคำกรอ่อนนิ่ม ฟังและยิ้มชื่นใจที่หน้าบาน คนมาร่วมโมทนาสาธุการ มาร่วมงานบ้านเราให้เขาดู หรือท่านเป็นพิธีกรอวยพรได้ไม่เป็นไรยิ่งมองไพเราะหู ใช้คำกลอนเสน่หามาเชิดชูเสียงก้องหูชื่นชม คนชมเอ่ย เรียนเชิญพี่น้องเขาต้องการที่จะร่วมทำบุญของด้วยกันนะครับเขาบอกว่าขออวยพรอวยชัยให้พวกท่าน มาร่วมบุญ เสียใดคิดไว้ใจพระองค์ บนสวรรค์บันดาลประทานให้
ครับนี่ก็คือบรรยากาศนะครับ พี่น้อง
ผู้ตั้งใจอุดหนุนคุณพระสงฆ์
อ่าบ้านไก่เดือนเคียงนะครับ ที่มาทำบุญนะครับกับพี่น้องชาว
สร้างศาลาการประเรียนหลังใหม่ให้มั่นคง
อ่าตำบลตาลโกนนะครับสำหรับมื้อนี้
ให้เป็นที่อยู่
อ่าเป็นบุญนะครับ
ที่อยู่
อ่าฉลองนะครับ หรือว่าสมโภชซุ้มประตู
ครับถือว่าพี่น้องมาร่วมบุญเมื่อนี้ครับ
นะครับที่พี่น้องเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับ
ถือว่าเงินทุกบาททุกสตางค์พี่น้องร่วมสร้างศาลาการประเรียนหลังใหม่
เป็นซุ้มประตูนะครับในสามด้านน้ำกันนะครับที่เพิ่น อ่าเฮ็ดแล้วเรียบร้อยนะครับ
ว่าจะเป็นผู้มากผู้หน่อยถือว่าเหนือดาบุญนั่นเด้อ
พร้อมทั้งกำแพง อาวัดนะครับ
ที่ได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพในการก่อสร้างศาลาการประเรียน
อ่าคือปีนี้นะครับเพิ่นได้มี อ่า
เสาเพียงสามสิบหกต้นนะครับเนื้อที่หกร้อยยี่สิบหกตารางเมตร
มตินะครับในการประชุมนะครับของคณะ อ่ากรรมการหมู่บ้านนะครับ ได้จัดงาน
ใส่กระเบื้องใส่ทั้งหมดนะครับ
อ่าจัดการขึ้นนะครับ ในช่วงนี้
เจ็ดพันเจ็ดร้อยแผ่น
นะครับก็ อ่าตอนแรกนะครับก็จะมีหมอลำคณะใหญ่วง
ค่าเหล็ก ในการทำโครงสร้างหลังคามูลค่า สามแสนบาทตามประการ
อาดังนะครับนั่นก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อันนี้บริจาคทั่วไปครับบริจาคทั่วไปไม่ว่าจะมีโชคมีชัย
นะครับสิมาฉลอง อาเสียบงานนะครับให้กับ
เชิญกวนลงในไส้ในตู้บริจาคก็ได้เหมือนกัน
อ่าพี่น้องบ้านไกลเดินเคียงเฮาได้เบิ่งกันนะครับ
ครับขอบคุณ
อ่าสำหรับพี่น้องนะครับได้เบิ่งใน
ขอบคุณทั้งคณะ ผู้วัดหลวงอินดำครับ
อ่า ช่วงนี้แล้วนะครับมื้อแลงก็อย่าลืม
คณะชาวบ้านหนองดำที่ร่วม
นะครับ เตรียมสาดมาปูกันไว้แต่เว้นนะครับเด้อนะครับพร้อมครับ
ออกปัจจัยร่วมทำบุญเหนือดาบุญครับ เจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบบาท
อ่าเตรียมแมสนะครับ
อนุโมทนาสาธุท่านผู้บริจาคขอบคุณจริงๆเด้อ
อ่าช่วงนี้ก็อยู่ในระหว่างนะครับ ป้องกันโรคระบาดโควิดสิบเก้านะครับ
ก่อนจะท่านยกมือขึ้นเหนือหัวสากลเด้อ
อ่าซึ่งในตอนนี้นะครับก็
คณะบ้านหนองแสงแปน
อ่าพี่น้อง อ่าทางรพสตนะครับตำบล
ถือว่าเป็นเจ้าภาพร่วม
ตำบลตาลโกนนะครับ
เก้าพันสองร้อยยี่สิบบาท
อ่าเพิ่นก็มี
คณะบ้านหนองเสียงแปนเก้าพันสองร้อยยี่สิบบาท
อ่ามาตรการนะครับป้องกันนั่นก็คือ อ่าพี่น้องที่มาร่วมงานในมื้อนี้นะครับก็ล้วนตั้งแต่อ่าใส่แมสนะครับสวมแมสใส่หน้ากากอนามัยกันทุกคน
อนุโมทนาสา ธุ ก่อนจะท่านยกมือขึ้นเหนือหัวสากลเด้อ
นะครับเพื่อป้องกันระบาดของ
ยกมือขึ้นใส่เก่าสองมือเจ้ากระนบน้ำจะกลับเพื่อนไว้อธิษฐานสากลได้ยาเด้อเจ้าอย่าฝ่าย้อนไป
โรคนะครับ